สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาดูงบแสดงฐานะการเงินสหกรณ์ออมทรัพย์สภากาชาดไทย จากรายงานประจำปี 2565 กันนะครับ ในงบแสดงฐานะการเงินสหกรณ์มีสินทรัพย์ทั้งหมด 14,254 ล้านบาท แบ่งเป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน 11,400 ล้าน และสินทรัพย์หมุนเวียนอีก 2,849 ล้าน ในที่นี้สินทรัพย์หมุนเวียนหมายถึง เงินสด เงินฝาก เงินลงทุน ลูกหนี้ ที่สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินสดได้ง่าย โดยแบ่งที่ระยะเวลา 1 ปี เช่น เงินฝากออมทรัพย์ที่สามารถถอนได้ตลอดเวลา เงินลงทุนระยะสั้นที่มีระยะเวลาครบกำหนดไม่เกิน 1 ปี เงินให้กู้ยืมระยะสั้น เช่น เงินกู้ยืมฉุกเฉิน ที่ต้องคืนภายในระยะเวลา 3 เดือน และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน คือ เงินฝาก เงินลงทุน เงินให้กู้ยืมที่มีระยะเวลาได้คืนช้ากว่า 1 ปี หรือสินทรัพย์ที่เปลี่ยนเป็นเงินได้ยาก เช่น ที่ดิน อาคาร ในส่วนนี้จะเห็นว่าสหกรณ์มีเงินลงทุนระยะยาวค่อนข้างสูงถึง 70% รองลงมาคือเงินให้กู้ยืมระยะยาว และเงินฝากในสหกรณ์อื่นที่ 8 และ 13% ตามลำดับ ในงบแสดงฐานะการเงินจะมีหมายเหตุประกอบงบเขียนด้วยตัวเลข ซึ่งเมื่อเรามีข้อสงสัยสามารถพลิกไปอ่านหมายเหตุประกอบงบได้ เช่น เงินลงทุนระยะยาว อยู่ในหมายเหตุประกอบงบข้อ 5 ซึ่งจะแจกแจงว่าในเงินลงทุน 10,000 ล้านบาท สหกรณ์นำไปลงทุนอะไรบ้าง ส่วนต่อมาคือหนี้สินและทุนของสหกรณ์ จะพบว่าสหกรณ์มีหนี้สินส่วนใหญ่เป็นเงินรับฝากจากสมาชิกถึง 91,607 ล้านบาท และมีทุนเรือนหุ้นอยู่ 4,600 ล้านบาท และมีกำไรสะสมอยู่ที่ 444 ล้านบาท ถึงตรงนี้ผมขออนุญาตขยายความเรื่องความหมายของหนี้สินและทุนก่อนนะครับ เนื่องจากสหกรณ์ทำธุรกิจรับฝากเงินและปล่อยกู้ ดังนั้นถ้ามองจากมุมของสหกรณ์ทุนเรือนหุ้นจะเสมือนเป็นทุนของบริษัทที่สมาชิกนำมาลงทุนร่วมกัน และเงินที่สหกรณ์รับฝาก ซึ่งมีภาระดอกเบี้ยตามที่ประกาศไว้อย่างเช่น 2% 3.5% ถือเป็นหนี้สินของสหกรณ์ โดยสหกรณ์จะนำทั้งทุนเรือนหุ้นและเงินที่รับฝากไปปล่อยกู้หรือซื้อสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อหาผลตอบแทนมาเป็นกำไร และนำไปจ่ายปันผล ซึ่งสินทรัพย์ส่วนใหญ่ที่สหกรณ์ถืออยู่ถึง 70% เป็นเงินลงทุนระยะยาวกลุ่มพันธบัตรและหุ้นกู้ รองลงมาเป็นเงินฝากในสหกรณ์อื่น หรือก็คือให้สหกรณ์อื่นกู้ยืม และสุดท้ายให้สมาชิกกู้ยืม ถ้าฟังถึงตรงนี้จะสังเกตได้ว่า สหกรณ์ออมทรัพย์สภากาชาดไทยเป็นสหกรณ์ที่จัดอยู่ในกลุ่มสหกรณ์ที่มีผู้ฝากมากกว่าผู้กู้ โดยเงินที่ให้สมาชิกกู้ยืมคิดเป็น 80% ของสินทรัพย์ทั้งหมด อีก 90% ที่เหลือ สหกรณ์จึงจำเป็นต้องนำไปลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนอื่น โดยการลงทุนที่พรบสหกรณ์อนุญาตให้สหกรณ์ออมทรัพย์ลงทุนได้ประกอบด้วย เงินฝากธนาคาร เงินฝากในชุมนุมสหกรณ์หรือสหกรณ์ออมทรัพย์อื่น หุ้นกู้เครดิตเรตติ้ง A ลบขึ้นไป ซื้อหุ้นชุมนุมสหกรณ์หรือสหกรณ์ออมทรัพย์อื่น ซื้อหลักทรัพย์ของรัฐบาลหรือรัฐวิสาหกิจ คือมีรัฐถือหุ้นอยู่มากกว่า 50% เช่น ปตท. ธนาคารกรุงไทย การบินไทย เป็นต้น ส่วนชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ คือองค์กรที่สหกรณ์ออมทรัพย์หลายแห่ง รวมกลุ่มกันตั้งขึ้น เพื่อรับฝากเงินจากสหกรณ์สมาชิก โดยเฉพาะสหกรณ์ที่มีเงินฝากเหลือ เพื่อนำมาปล่อยกู้ให้กับสหกรณ์ที่มีผู้กู้เงินมากกว่าผู้ฝาก เป็นกลไกการถ่ายเทเงินระหว่างสหกรณ์แบบหนึ่ง พออ่านถึงตรงนี้ สมาชิกทุกท่านอาจสงสัยว่า สรุปแล้วงบการเงินสหกรณ์ปี 2565 เป็นอย่างไร โดยสรุปแล้วในปี 2565 สหกรณ์มีทุนเรือนหุ้นเพิ่มขึ้น และเงินฝากเพิ่มขึ้น เป็นผลให้สหกรณ์สามารถลงทุนและมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจากปีก่อน อย่างไรก็ตาม แม้ผลตอบแทนการลงทุนจะเป็นไปตามคาด แต่ก็มีการขาดทุนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่าสินทรัพย์ที่สหกรณ์ถือครองอยู่ ถ้าไปอ่านหมายเหตุประกอบงบ จะพบว่าเกิดจากมูลค่าหุ้นสามัญที่สหกรณ์ถืออยู่ลดลงประมาณ 50 ล้าน และมีหุ้นกู้ที่มูลค่ายุติธรรมลดลง 524 ล้าน หรือคิดเป็น 5.6% ของมูลค่าหุ้นกู้ทั้งหมดที่สหกรณ์ถือครองอยู่ ซึ่งการขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรมในหุ้นกู้เป็นการขาดทุนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง เนื่องจากหากถือหุ้นกู้จนครบกำหนดจะได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวน แต่หากนำมาขายในตลาดซื้อขายพันธบัตรก่อนเวลาไถ่ถอน จะได้รับเงินต้นคืนตามราคาตลาด ซึ่งน้อยกว่ามูลค่าหน้าตั๋ว เพราะหุ้นกู้และพันธบัตรที่ออกมาใหม่ มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าหุ้นกู้ที่สหกรณ์ถือครองอยู่ ดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่า สหกรณ์มีทรัพย์สินและหนี้สินพอๆเดิมเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มีผลการขาดทุนจากมูลค่ายุติธรรมของหุ้นกู้ ซึ่งไม่ได้กระทบกับฐานะทางการเงินของสหกรณ์ จะเห็นได้ว่าการติดตามงบการเงินของสหกรณ์ทำให้เข้าใจสถานะทางการเงินของสหกรณ์ และเป็นการช่วยกันตรวจสอบการดำเนินงานของสหกรณ์ ในเรื่องผลกำไรจากการดำเนินงาน สามารถติดตามได้ในตอนถัดไป เรื่องงบกำไรขาดทุน ขอบคุณครับ